สกรูในแฮมเบอร์เกอร์ อาหารเสริมธาตุเหล็ก หมอผีเสกสกรูเข้าแฮมเบอร์เกอร์ น่าจะเป็นคำอธิบายที่สมเหตุสมผลเพียงข้อเดียวสำหรับเหตุการณ์ที่ลูกค้าเจอสกรูในแฮมเบอร์เกอร์ของเขา ชายนิรนามคนหนึ่งได้สั่งแฮมเบอร์เกอร์จากแม็กในท้องถิ่น แต่พอทานไปครึ่งหนึ่งกลับรู้สึกเหมือนตัวเองเพิ่งจะกลืนอะไร ที่แข็งกว่าแตงกวาดองโดยทั่วไป เขาก็เลยตัดสินใจที่จะไปโรงพยาบาล เพื่อตรวจสอบดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า หลังจากการเอ็กซเรย์แพทย์ตรวจพบสกรูภายในกระเพาะอาหารของเขา แม็กได้เสนอที่จะคืนเงินให้เขาเต็มจำนวน และจ่ายค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการขอขมา ทั้งนี้ทางร้านได้ดำเนินการตรวจสอบร้านอย่างถี่ถ้วน แต่กลับไม่พบว่ามีสกรูหายหรือว่าหักทำให้พนักงานของร้านงงแตกกันไปตามระเบียบ คุณล่ะคะ คิดว่ามีสกรูในเบอร์เกอร์ได้อย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ14 ปีไม่มีเปลี่ยน เบอร์เกอร์แมคโดนัลล์คงสภาพ เบอร์เกอร์จากร้านแมคโดนัลล์ที่ถูกลืม ยังคงสภาพดีไม่มีเปลี่ยนแปลง หลังจากถูกเก็บไว้นาน 14 ปี ในตู้เสื้อผ้าของชายชาวยูทาห์เดวิดวิปเปิล ย้อนกลับไปในปี 1999 เดวิดได้ซื้อแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นเนี้ยมาจากร้านแม็กก่อนที่จะเก็บมันไว้ในกระเป๋าเสื้อเพื่อรับประทานทีหลังภรรยาของเขาไปพบเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ก่อนที่เดวิดจะได้ลิ้มรสเบอร์เกอร์ แล้วเธอก็เอาเสื้อไปเก็บไว้นานซะจนลูกโต 14 ปีให้หลังภรรยาของเดวิดรื้อเสื้อออกมาดู แล้วก็ต้องช็อกที่เบอร์เกอร์ยังดูเหมือนใหม่ไร้รอยขีดข่วน แม้ว่าจะมีคนเสนอราคาขอซื้อเบอร์เกอร์อายุยืนชิ้นเนี้ย แต่เดวิดยืนยันว่าไม่ขายแน่นอน เพราะจะขอเก็บไว้ให้ลูกๆดูต่างหน้า เพื่อเป็นบทเรียนสอนใจเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ ตอนนี้คุณผู้ฟังยังจะกล้าทานเบอร์เกอร์จากร้านแม็กหรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ เสิร์ฟเบอร์เกอร์เนื้อมนุษย์ เชฟอังกฤษทำเพื่อแฟนทีวี นี่คือเบอร์เกอร์เนื้อมนุษย์สุดอร่อย อยากจะลองชิมไหมคะ <laughs> ล้อเล่นนามันไม่ใช่เนื้อมนุษย์จริงๆหรอกนะ แต่หากว่าคุณสงสัยว่าเนื้อมนุษย์จะมีรสเป็นยังไง เชฟชาวอังกฤษเจมส์ทอมลินสันได้ประสบความสำเร็จในการสร้างรสชาติที่ใกล้เคียงที่สุด เขารู้ได้ยังไงนะหรือ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเคยลองชิมเนื้อคนจริงๆหรอกนะ แต่จากการทดลองในปี 1920 เมื่อนักข่าววิลเลียมซีบรูคของนิวยอร์กไทมส์โน้มน้าวให้แพทย์ช่วยให้เขาสามารถชิมเนื้อมนุษย์ เขาก็มาเขียนอธิบายว่ารสชาติเนื้อมนุษย์เนี่ยคล้ายกับเนื้อลูกวัว หรือหมู แรงบันดาลใจอีกแห่งหนึ่งก็ยังมาจากฆาตกรโรคจิตที่ชอบกินเนื้อคน อิเซอิซากาวะ ที่บอกว่ารสชาติของเนื้อมนุษย์น่ะช่างคล้ายกับซูชิปลาทูน่า เชฟเจมส์เลยสร้างสรรค์รสชาติจากเนื้อลูกวัวผสมตับไก่ ไขกระดูก แล้วก็เนื้อหมูเข้าด้วยกัน จนได้เบอร์เกอร์เนื้อมนุษย์เนี้ยออกมา เพื่อใช้โปรโมทในแคมเปญสำหรับรายการทีวี The Walking Dead เชฟจะนำเสนอเมนูสำหรับนักชิมผู้กล้าหาญในร้านอาหาร Terminus Tavern ของเขาที่ลอนดอนตะวันออก ใครสนใจจะชิมบ้าง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ เอาขนมปังถูพื้น พนักงานร้านเบอร์เกอร์ นึกสนุก สนุกตรงไหน พนักงานร้านเบอร์เกอร์ Checkers เอาขนมปังลงไปถูกับพื้น ก่อนจะเอามาทำเบอร์เกอร์ให้ลูกค้าทาน เริ่มไม่กล้าจะกินเบอร์เกอร์กันหรือยังจ๊ะ ลอรี่ มัลคอม รองประธานอาวุโสของบริษัทเผยว่า ได้คุยกับพนักงานต้นเหตุ ที่อ้างว่าแค่ทำไป เพราะว่าอยากจะล้อเล่นสนุกสนุกเท่านั้นเอง ไม่เคยเอาเบอร์เกอร์ดังกล่าวเนี่ย เสิร์ฟให้ลูกค้าทานจริงๆ ผู้ใช้ทวิตเตอร์ @loveinparis กล่าวว่า แสนจะอึ้งกิมกีที่พนักงานเอาขนมปังไปถูพื้น ในขณะที่อีกรายกล่าวว่า น่าจะเอาขนมปังชิ้นนั้นน่ะ ให้พนักงานคนดังกล่าวกินซะเลย แต่ไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริง ตอนนี้พนักงานคนนี้ก็ได้ถูกนิมนต์ให้ออกจากงานไปเรียบร้อย คุณรู้สึกอย่างไรกับการสั่งเบอร์เกอร์ครั้งต่อไป ยังจะกล้าทานกันไหมเอ่ย อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ก็คนมันอยากจะกินเบอร์เกอร์อะหัวขโมย แอบเป็นพ่อครัวซะเลย เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังค้นหาเจ้าหัวขโมยในวอชิงตันดีซี หรือก็คือผู้ชายคนนี้ ฮ่า คนนี้ต่างหาก นี่คือชายนิรนามที่อยากจะเป็นพ่อครัวเบอร์เกอร์ซะจนต้องแอบเข้าไปในร้านอาหาร Five Guys ในโคลัมเบียไฮท์สของกรุงวอชิงตันดีซีจากวิดีโอคุณจะเห็นคุณพ่อครัวตัวปลอม หรือค้นหาน้ำอัดลมแก้กระหาย ก่อนที่จะบรรจงวางเบอร์เกอร์ไปบนเตา หากว่ามองดูอย่างใกล้ชิดก็จะเห็นว่านี่น่ะเป็นเนื้อเบอร์เกอร์2ชิ้นหอมกรุ่น ตบท้ายด้วยชีส โอ้ double cheeseburger นั่นคือเมนูลับของเขาหรือเปล่านะ เจ้าหน้าที่เผยว่าผู้ต้องสงสัยแอบเข้ามาหลังจากที่เด็กส่งของกลับไปแล้ว ทางตำรวจกำลังเสนอรางวัลนำจับตั้ง 35,000 บาทนะ เบอร์เกอร์อะไรจะแพงขนาดนั้นคะ ว่าแต่คงจะอยากกินมากเนอะ ลงทุนขนาดนี้อ่ะ สาวสวยขากรรไกรค้าง เบอร์เกอร์ใหญ่ปังเกิน นิโคลาพีทได้พยายามที่จะลองทานเบอร์เกอร์ Kids in America ที่มีเนื้อตั้ง 3 ชั้น และเป็นเมนูชื่อดังของร้าน Almost Famous ในลิเวอร์พูล แต่ว่ากรามของเธอเนี่ยไม่ค่อยเป็นใจเลย เพราะมันไม่สามารถรับขนาดไซส์ยักษ์ก็เลยล็อกขณะที่เบอร์เกอร์เข้าปากไปได้แค่ครึ่งชิ้น สาววัย 25 คนนี้ก็ทำเป็นไม่สนใจ แล้วก็ทำขำแก้เขินไปอย่างนั้น เช้าวันต่อมา เธอถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วอาการของเธอน่ะย่ำแย่ขนาดไหน โชคดีนะเนี่ยที่เธอสามารถหาหมอที่จัดกรามให้ลงล็อกหายค้างได้อย่างง่ายดายและก็รวดเร็ว สาวสวยที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวรายเนี่ย สัญญาว่าต่อไปจะคิดให้มากขึ้น ก่อนที่จะเอาอะไรใส่ปากในอนาคต คุณผู้ฟังอยากลองทานเบอร์เกอร์นี้ดูไหม เนื้อตั้ง3ชั้นแน่ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ เทน้ำมันลงท่อระบายน้ำ พนักงานเบอร์เกอร์คิงมักง่าย ชายคนหนึ่งในเซาท์ฟลอริดา รีบคว้ามือถือออกมาบันทึกภาพของความมักง่าย ของพนักงานร้านเบอร์เกอร์คิงที่กำลังเทน้ำมันลงสู่ท่อระบายน้ำ โจเมตากล้องจำเป็นรายนี้ สามารถจับภาพพนักงานของร้านเบอร์เกอร์คิงที่กำลังเทอะไรบางอย่างลงท่อระบายน้ำใกล้กับถนนลันทาน่าที่ร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังตั้งอยู่ เมื่อเขาเข้าไปดูใกล้ๆ เขาก็พบว่าพนักงานกำลังเทน้ำมันที่ใช้แล้วทิ้งลงสู่ท่อระบายน้ำ พนักงานรายนี้กล่าวว่านี่เป็นคำสั่งของผู้จัดการร้าน แล้วถ้าคุณเป็นพนักงานรายนี้ คุณจะเลือกปฏิบัติอย่างไร อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ เอาอาหารวางข้างถังขยะ สุขอนามัยคืออะไร ไม่รู้จัก แบรนดอนฮิวเบอร์ พ่อครัวของร้านอาหาร Golden Corral ทนไม่ไหวกับความสกปรกของร้าน โดยทางร้านได้เลือกที่จะซ่อนอาหารบางส่วนไว้ข้างถังขยะของร้าน เมื่อพนักงานจากกรมอนามัยเดินทางมาตรวจ
Brandon Huber. I'm an employee at the Golden Corral right here out in Port Orange, Florida, 907 Taylor Branch Road. Right now we're currently undergoing an inspection. Right now I'm walking around the building. I just left the front door. I'm walking up to the dumpster.
Apparently, what my company likes to do to get ready for inspections is put their food by the dumpsters. So, I'm outside. Here's the dumpster area. I'm walking into it right now. And this is what my company likes to do with their food for inspection. This hamburger meat. Look at all these flies. It's disgusting. All this food. All these baby back ribs. To me, this is disgusting. This is what my company likes to do to get ready for inspection. They like to put their food by the dumpster. I'm an employee here, been working here for a long time, and I don't feel that this is right. I mean, look at it. What do you think? No? Daylight. Out here. Dumpster. You get a little closer. Let me show you just how disgusting this is. You know, all you can eat ribs by the dumpster. All you can eat ribs.
แบรนดอนเห็นเข้าก็เลยถ่ายวิดีโอฉบับแรก เขาได้ทำเรื่องรายงานกับกรมตั้งแต่ปี 2013 แต่ไม่มีใครให้ความสนใจ เขาก็เลยถ่ายวิดีโอฉบับที่สองไม่รู้ว่าคราวนี้จะมีใครสนใจไหม แล้วคุณผู้ฟังรู้สึกอย่างไร ที่ต้องมาเห็นวิดีโอเกี่ยวกับร้านอาหารแบบนี้ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ
So, I just showed you a little something that my management just brought upon me. I cook this food every day, and now I see what is involved into it. And to me, as an employee here, I would not eat this stuff. If this is what the Golden Corral in Port Orange does, I don't want to think what every other Golden Corral around the world does. So I really don't know what to say. I mean, I'm telling you this now. I'm scared of my employment. I don't know who to tell. I mean, but I don't want to cook this food. I don't feel safe with it. Now, my management is going to wheel it back into the coolers after the inspection like nothing ever happened. Now, I'm trying to let you know the real story. So, you tell me as a customer, as anybody that has anything to do with Golden Corral, would you eat this food here? Me as an employee, I'm telling you that I'm not. I wouldn't. I'm definitely not.
กัญชาครึ่งมวนในเบอร์เกอร์ ลูกค้าร้านเวนดี้กรี๊ดพนักงานร้านเวนดี้ถูกจับหลังลูกค้าในร้านที่แอตแลนตารัฐจอร์เจีย ได้ของแถมเป็นกัญชาที่สูบแล้วครึ่งมวนในชีสเบอร์เกอร์ที่เธอสั่ง เอมี่ไซเบอร์ได้สูบบุหรี่กัญชาขณะทำเบอร์เกอร์ที่ร้านเวนดี้ แต่ไม่รู้อีท่าไหน เธอดันทำบุหรี่ตกลงไปในเบอร์เกอร์ โชคร้ายเป็นของคุณลูกค้าคนหนึ่งที่สั่งชีสเบอร์เกอร์ไปจากร้าน แล้วก็ได้ของแถมเป็นกัญชาครึ่งม้วน คุณลูกค้ารายนี้ก็เลยรีบกลับไปที่ร้าน เพื่อรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้จัดการ แล้วก็โทรเรียกตำรวจด้วย ไม่รู้ว่าเอมี่ที่ไฮอยู่น่ะ จะรู้ตัวหรือเปล่านะว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ฟังล่ะคะ เคยเจออะไรแปลกๆในอาหารบ้าง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ ดัชชุนอ้วน ลดน้ำหนักได้แค่งดกินเบอร์เกอร์ทุกมื้อ เดนนิสเป็นสุนัขพันธุ์ดัชชุนที่ถูกเลี้ยงด้วยแฮมเบอร์เกอร์จาก White Castle และพิซซ่า จนมันหนักเท่ากับสุนัขดัชชุน 5 ตัว อันที่จริง คุณเจ้าของน่ะ ไม่ได้สนใจเลยว่าเจ้าเดนนิสจะกินอะไร ทั้งดูเหมือนจะดูไม่ออกเลยด้วย ว่ามันอ้วน แม้ว่ามันจะหนักตั้ง 25.5 กิโลกรัม ญาติของเจ้าของเดิมของเดนนิส ดูแล้วทนไม่ไหวจริงๆ ก็เลยรับเจ้าจ้ำม่ำมาเลี้ยงเอง ตอนแรกนะ ขาเล็กๆของมันแทบจะรับน้ำหนักตัวของมันไม่ไหวเลยด้วย สัตวแพทย์กล่าวว่าเดนนิสน่ะเป็นโรคอ้วน แล้วก็อาจจะเสียชีวิตภายใน1 เดือน หากมันยังคงดำรงชีวิตต่อไปแบบเดิม เจ้าของคนใหม่ ซึ่งเป็นนักเรียนพยาบาลวัย 27 ปี ก็เลยเปลี่ยนอาหารของมัน และก็กำหนดเวลาออกกำลังกายอย่างเข้มงวด ตอนนี้น่ะ น้ำหนักของเดนนิสลดฮวบฮาบถึง 20 กิโลกรัม จนมีน้ำหนักตามเกณฑ์ หุ่นดีดี คุณภาพชีวิตของมันก็ได้เพิ่มขึ้น จนเหมือน หรืออาจจะมากกว่าสุนัขตัวอื่นๆ ด้วยความรักจากเจ้าของคนใหม่ ดูแล้วไฉไลกว่าเดิมเนาะ ลด 27 กิโล ด้วยแมคโดนัลล์หุ่นสวยได้ด้วยวิธีง่ายๆ จอห์นซิสนาเปลี่ยนหุ่นอ้วนนุ้ยที่ 127 กิโลกรัม ไปเป็นผอมเพรียวที่ 99 กิโลกรัม ได้อย่างง่ายๆในเวลาเพียงแค่ 6 เดือน ด้วยวิธีไหนนะหรอ ด้วยการรับประทานอาหารจากแมคโดนัลล์ทั้งวันทุกวัน เดิมทีคุณครูวิชาวิทยาศาสตร์จากโรงเรียนมัธยมไอโอวาคนนี้เพียงแค่ตั้งใจจะทำการทดลองสำหรับการสอนของเขา แต่ว่าความบังเอิญเนี่ยนำไปสู่น้ำหนักที่ลดฮวบ5เกือบ 17 กิโลกรัมภายในเวลาแค่ 90 วัน สร้างความสุขสมอารมณ์หมายจนเขาติดใจ แล้วก็ใช้วิธีลดน้ำหนักนี้ต่อไปอีกตั้ง 3 เดือน เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับไดเอทพิเศษนี้ ไม่บอกก็รู้ว่าแมคโดนัลล์ได้ให้การสนับสนุนการปรากฏตัวของเขาทั่วประเทศ ในฐานะโฆษกของบริษัท เขาเน้นว่าคุณสามารถจะทานอะไรก็ได้ที่ต้องการ แค่ต้องจำไว้ว่าเอาเข้าแล้วอย่าลืมเอาออกด้วย ที่แปลว่า สนุกปากแล้ว อย่าลืมออกกำลังกายเผาผลาญแคลอรี่กันด้วยนะคะ ใครจะลองบ้าง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ พบใบมีดโกนในเนื้อเบอร์เกอร์คิงสะเพร่า หญิงชาวแคลิฟอร์เนียได้ของแถมแบบผิดคาด เมื่อเธอสั่งเบอร์เกอร์จากร้านเบอร์เกอร์คิงโยลันดาโอรอสโกได้รับอาหารที่เธอสั่งผ่าน drive-thru ของเบอร์เกอร์คิงขณะที่เธอกำลังเริ่มรับประทาน เธอก็กัดโดนอะไรแปลกๆ ก่อนจะมองดูแล้วก็พบว่ามันคือใบมีดโกน เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วก็ไปตรวจดูร้าน แล้วก็ได้พบว่าพนักงานของร้านได้เก็บกล่องใบมีดโกนไว้ในห้องครัว ใบมีดเจ้าปัญหาคงจะร่วงลงไปในเบอร์เกอร์โดยบังเอิญ พนักงานกล่าวว่าใบมีดเนี่ยมีไว้เพื่อขูดเศษอาหารที่ติดอยู่บนอุปกรณ์ต่างๆในห้องครัว ความประมาทเกือบจะเป็นสาเหตุของเหตุการณ์สยองซะแล้ว คุณล่ะคะ เคยได้รับของแถมแปลกๆจากการสั่งอาหารหรือเปล่า อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ เบอร์เกอร์จากหลอดทดลอง ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แฮมเบอร์เกอร์จากหลอดทดลองถูกเสิร์ฟเป็นครั้งแรกของโลกในกรุงลอนดอน โดยศาสตราจารย์มาร์คโพสต์จากมหาวิทยาลัยมาสตริชเพื่อจะสร้างเบอร์เกอร์ ทีมงานได้นำเซลล์ต้นกำเนิดจากเนื้อวัว ไปบ่มไว้ในของเหลวที่อุดมด้วยสารอาหาร เพื่อให้เซลล์เพิ่มจำนวน จากนั้นเซลล์จะเริ่มเกาะตัวในจานเพาะเชื้อ เพื่อเรียงตัวเป็นชิ้นเนื้อ การเจริญเติบโตของเซลล์ถูกกระตุ้นโดยใช้ไฟฟ้าช็อต จากนั้นเนื้อชิ้นเนี้ยจะถูกสับก่อนจะผสมรวมกับไขมันสัตว์ที่ก็เพาะในห้องทดลองเช่นเดียวกัน เกลือ ผงไข่ และเกล็ดขนมปัง จะถูกเพิ่มเข้าไปในเนื้อเพื่อทำเป็นเบอร์เกอร์ น้ำบีทรูทและหญ้าฝรั่นถูกเติมเข้าไปในภายหลังเพื่อสร้างสีให้คล้ายกับเนื้อวัว โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงให้เห็นว่า เนื้อที่เพาะได้จะมีศักยภาพในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จากการบริโภคเนื้อสัตว์ของมนุษย์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณล่ะคะ อยากจะลองทานเบอร์เกอร์ชิ้นนี้ดูไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ